มาจ้าทุกคนจ๋า มาแซ่บๆ กับสาวร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้สาวร้อยเอ็ดได้บักเดื่อจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งนั่นล่ะ บักเดื่อน้อยจ้า บักเดื่อน้อยกับแจ่วปลาแดก นี่ แจ่วปลาแดกลาวของสาวร้อยเอ็ดเองจ้า มาพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ นำกันนี่ บักเดื่อน้อยน้อยๆ นี่ โอ้ เบิ่งนี่ล่ะ กับแจ่วลาว แจ่วปลาแดกสุกจ้าพี่น้อง ของสาวร้อยเอ็ดเองเด้อนี่พี่น้องค่ะ แซ่บ บักเดื่อบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง กับปลาแดกแซ่บๆ กรอบ เข้ากันเลย เบิ่งนั่นล่ะ คำใหญ่ๆ กรอบ แซ่บ คิดอยาก สีทางในงามๆ จ้ะ แจ่วลาวค่ะ แจ่วปลาแดกสุก ปลาแดกปลานิลบ่มีก้างพี่น้องค่ะ แซ่บๆ หอมๆ ผู้ใดสนใจสั่งได้ค่ะ กรอบ แจ่วหอม หอมเครื่องค่ะ หอมข่า บ่มีก้างเด้อค่ะ เข้ากันแฮงค่ะ เบิ่งนั่นล่ะ อู้ คำใหญ่ๆ หอม บักเดื่อกับแจ่วเข้ากัน เข้ากัน กรอบคัก อันนี้เพิ่นเอิ้นบักเดื่อชิง น่าจะเอิ้นว่าบักเดื่อชิงล่ะค่ะ หรือบักเดื่อชุมพรเพิ่นว่า ได้มา มากินกับปลาแดก ปลาแดกบองลาว แซ่บ หอม เข้ากันค่ะ เบิ่งนะ พวงใหญ่ๆ พวงใหญ่คักค่ะ คุ้ยแจ่วลงไปเลย เข้ากันคัก กัด แซ่บ บ่ฝาดเลยค่ะบักเดื่อ ปกติบักเดื่อมันสิออกฝาดๆ อันนี้บ่ฝาด เข้ากันคัก แซ่บ แจ่วแซ่บๆ กรอบ แจ่วหอมคัก เป็นแจ่วสุกแล้วเด้อค่ะ นี่ปรุงสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ คั่วสุกอย่างดีค่ะพี่น้องคะ บ่มีก้าง กรอบ แจ่วกินเล่นก็ได้ กินเมี่ยงจั่งซี้ก็ได้ค่ะ กินกับข้าวก็แซ่บ หอมครับ หอมค่ะ ผู้ใดสนใจแจ่ว ติดต่อสาวร้อยเอ็ดได้ค่ะ ทักข้อความมาได้ คำสุดท้าย กรอบแฮง ใส่ข่าเหลือง หอม แซ่บคัก